สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์ยลธรรมมีข่าวบุญมาแจ้งนะคะ ประธานชุมชน และก็ชุมชนชาวละไม้อุทิศ สถาบันพลังจิตตานุภาพ สาขาที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า นะคะ อยู่ถนนละไม้อุทิศ บ้านเลขที่ สี่สิบเจ็ดทับสิบเก้า อยู่ค่อนข้างกลางกลางซอยละค่ะ และพอท่านเดินขับรถผ่านเข้ามา ก็จะมีรูปพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังติดป้ายอยู่หน้าสถาบันค่ะ เชิญชวนนะคะ ทุกท่านเชิญชวนค่ะ ทุกชุมชนนะคะ ท่านใดที่ไม่ติดภารกิจ ขอเชิญชวนมาร่วมบุญกับเรานะคะ เพราะว่างานนี้เป็นงานพระราชทานเพลิงศพของพระอาจารย์หลวงพ่อ โดยที่ว่ามีในหลวงรอสิบท่านโปรด ท่านโปรดเมตตาโปรดเกล้าให้ทุกท่านได้มาร่วมแต่ว่าสาขาทั่วประเทศนะคะ ทั่วโลกที่ว่าเป็นสาขาสถาบันพลังจิตานุภาพ คือให้ทุกคนมามาช่วยกันว่าให้เชิญลูกศิษย์พระอาจารย์หลวงพ่อ ประชาชนทั่วไปได้เข้ามาร่วมงานวางดอกไม้จันทร์แล้วก็มาร่วมบุญกับพวกเรานะคะ ค่ะ ขออนุโมทนากับทุกท่านค่ะ สาธุค่ะ
ครับขอบคุณอาจารย์มากครับที่แผ่บุญบอกบุญมาถึงชาวชุมชนละไม้อุทิศและชุมชนใกล้เคียงของจังหวัดนราธิวาสครับเป็นบุญบารมีของชาวชุมชนมากๆเลยครับที่มีศูนย์พลังจิตตรงนี้เพื่อเราได้สงบจิตใจทำจิตใจแล้วก็นั่งสมาธิตามสูตรของอาจารย์ขอบคุณครับ
ค่ะ สาธุค่ะ
เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบสองนาที สิริอายุ หนึ่งร้อย ปี สิบเอ็ด เดือน สิบห้า วัน แปดสิบ พรรษา สร้างความอาลัยแก่ลูกศิษย์เป็นอย่างมาก ด้วยเมตตาธิคุณที่ท่านเกื้อกูลพระศาสนาสุดขนานับ ด้วยศรัทธาอันแรงกล้าต่อพระพุทธศาสนา หลวงพ่อวิริยังเริ่มต้นบวชเป็นชีปะขาวเมื่อครั้งอายุได้ สิบสี่ ปี และบรรพชาเป็นสามเณรในอายุ สิบหก ปี ออกเดินธุดงค์ตามป่าเขาเพื่อแสวงหาวิเวก จนอุปสมบทเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ขณะอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ที่วัดไทรงามจังหวัดจันทบุรี และมีโอกาสได้อุปถากรับใช้ใกล้ชิดหลวงปู่มั่นภูริทัตโตที่จังหวัดสกลนครเป็นเวลา สี่ ปี และได้รับโอกาสครั้งสำคัญในชีวิต ออกเดินธุดงค์สองต่อสองกับหลวงปู่มั่น ถือเป็นโอกาสครั้งสำคัญได้ปฏิบัติสมาธิอย่างลึกซึ้ง และพัฒนามากขึ้น ตั้งมั่นนำมาเผยแผ่สู่สาธารณชน จนปัจจุบันก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพ มุ่งสอนให้ผู้คนรู้จักทำสมาธิเพื่อเพิ่มพลังจิต ทุกเพศทุกวัยทุกศาสนา มีกว่า สองร้อย สาขาในไทยและต่างประเทศ ทั้งแคนาดาและสหรัฐอเมริกา
เทียนไขเล่มหนึ่งส่องแสงมากว่าหนึ่งร้อยปี จุดต่อเทียนมากมี ทบทวีแสงแห่งปัญญา สอนสิทธิ์ทั้งพ้องตามคลองแห่งพระพุทธา ด้วยจิตที่เมตตา กรุณาต่อสิทธิทุกคน เทียนไขเล่มหนึ่งส่องแสงทองแห่งธรรมเรื่อยมา สอนสิทธิ์ไปทั่วลาเพื่อปัญญาวิมุตติหลุดพ้น วัฏฏะสงสารอันยาวนานแห่งความทุกข์ทน ข้ามฝั่งแห่งโอคะพ้น จนหมดสิ้น เวรภัย ยี่สิบสองธันวาวันมหาวิโยคสาธุชนเศร้าโศก วิปโยคหัวใจ เทียนดับสิ้นแสงหลวงพ่อแสดงธรรมบทสุดท้ายเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป สุดอาลัยต้องน้ำตาคลอ เทียนไขเล่มหนึ่งส่องแสงทำให้ลูกสืบมา ลูกขอตั้งสัจจา ทำสมาธิไม่ย่อท้อ ขอปฏิญาณก้มกราบกรานแทบบาทหลวงพ่อ ลูกนี้จะสานต่อ งานหลวงพ่อ ให้เกรียงไกร
ขอเชิญเชิญนะคะ เชิญทุกท่านมาร่วมบุญที่สถาบัน ค่ะ ขอให้ทุกท่านมาร่วมบุญและขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านค่ะ
อยากให้